ในงานต่อเติมนะครับ ถ้าเราอยากทำจบทีเดียวไม่อยากมีงบบานปลายเพิ่มนะครับ ผมแนะนำนะครับในงานฐานรากก่อนเลยนะครับ ถ้างานฐานรากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในงานก่อผนังที่ทำเป็นห้องหรือว่าเป็นห้องครัวเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เราลงเสาเข็มเป็นไมโครพาย ไอ สิบแปด ดีกว่านะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับหน้างานด้วย บางหน้างานเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องลงเสาเข็มไมโครพายนะครับ ลงเสาเข็มอกเหลี่ยมก็ได้นะครับ ต้องอยู่ที่หน้าดินด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าหน้างานเนี่ยติดคลองนะครับ สมมุติผมแนะนำนะครับให้เราลงไมโครพาย ไอ สิบแปด ดีกว่านะครับ แล้วก็เว้นระยะผนังจากรั้วโครงการด้วยนะครับ ตามกฎหมายนะครับ ที่กฎหมายเขาให้เว้นเนี่ยเพื่อป้องกันอนาคตเผื่อรั้วเนี่ยมันทรุดหรืออะไรเนี่ยเราจะไม่ต้องไปทำใหม่นะครับ ผมแนะนำนะครับให้เราเว้นนะครับ ก็คือตามกฎหมายเลย ห้าสิบ เซนนะครับ อะไรที่ทำตามกฎหมายได้ ผมแนะนำให้ทำตามกฎหมายดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็อนาคตเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องงบบานปลายไปด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ อย่างเช่นว่างานสถาปัตย์เนี่ยก็เราดีไซน์ได้หมดเลยนะครับ แต่ผม ต้องบอกก่อนเลยว่างานฐานรากเนี่ยเราต้องมั่นคงไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ